สวัสดีค่ะ Cooking with Triple M ค่ะ วันนี้เราทำ เมนูอาหารญี่ปุ่นนะคะ มีเป็นเซตเลยค่ะ เราจะแบ่งวิดีโอเป็นหลายๆวิดีโอนะคะ เพราะว่าเรามีอาหารหลายอย่าง เมนูแรกที่เราทำก็คือ ชิคเก้นยากิโทรินะคะ ก็เป็นเมนูไก่ที่อร่อยๆนะคะ แล้วก็มีไข่ตุ๋น แล้วอันนี้เป็น ถั่ว นำไปทำสลัดกับมิโซะ paste นะคะ แล้วก็มิโซะซุปค่ะ กินกับเครื่องเคียงคือ อันนี้เป็นหัวไชเท้าดองที่ทำเองนะคะ สามารถดูได้ในลิงก์นะคะ จะแปะไว้ตรง description ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าเกิดใครเป็นเพื่อนใหม่แล้วยังไม่ได้ติดตาม กดติดตาม กด subscribe ให้ Cooking with Triple M ด้วยนะคะ ไปชมวิธีทำเมนูต่างๆกันเลยค่ะ เราจะมาทำมิโซะซุปแบบง่ายๆกันเลยนะคะ เราก็จะใช้ผงดาชิที่เป็น ผงแบบนี้นะคะ ละลายน้ำ แล้วก็จะใส่เต้าหู้ แล้วก็อันนี้เป็นมิโซะ paste นะคะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ บอกปริมาณตอนทำนะคะ แล้วเราก็จะมีใส่สาหร่าย อันนี้เดี๋ยวเราจะแช่น้ำให้มันพองตัวขึ้นมา แล้วก็ปรุงรสด้วย มิรินนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ ไปชมวิธีทำกันค่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวจะเทน้ำอุ่นเนี่ยนะคะ ใส่ไว้ก่อนให้สาหร่ายมันพองตัวขึ้นมาค่ะ ในหม้อนะคะ ใส่น้ำสามถ้วยตวงค่ะ ผงดาชิค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ มิโซะเพสลงไปนะคะ น่าจะใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเดี๋ยวไปตั้งไฟค่ะ เดี๋ยวจะใส่มิโซะไปอีกนิดนึงนะคะ ก็เกือบช้อนโต๊ะ เอาไปตั้งไฟกันเลยดีกว่าค่ะ จะคนให้มิโซะละลายนะคะ มาปรุงรสกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่มิรินนะคะ สองช้อนโต๊ะ โชยุ สองช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ คนให้เข้ากัน จะใส่ ซีวีดนะคะ แล้วก็จะใส่ มิโซะลงไป เต้าหู้นะคะ ลองชิมรสดูนะคะ รสชาติเข้มข้นแล้วค่ะ เราจะไม่ให้มันเดือดมากนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟค่ะ แล้วก็จะโรย เราจะโรยอันนี้ไปก่อนนะคะ ต้นหอม ปิดไฟได้เลยค่ะ